สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในความลับของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมภ์ค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ The High Priestess Page of Cups นะคะ ก็ชัดเจนนะว่าสถานะตอนนี้ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม อยู่ในความสัมพันธ์แบบคนในความลับค่ะ แล้วก็เหมือนในตรงเนี้ยยังไงตัดใจจากเขายากเนาะรักเขามาก แล้วก็ยังมุ่งหวังถึงความชัดเจนถึงความจริงจังนะคะ Page of Swords แล้วก็ Eight of Pentacles The Emperor อืมเขาเป็นคนที่ทรงพลังเนาะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะสำหรับชาวธาตุลม เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะคนคนนี้นะคะ สี่ไม้อืมเขาก็มี commitment แล้ว The Tower ขึ้นมาค่ะ สามเหรียญ ห้าดาบ และ Queen of Wands อ่า โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุลมคนในความลับนะคะ ในเดือนนี้ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองยังคงเอ่ออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมอยู่นะ แล้วก็จริงๆแล้วตัวคุณเองก็พร้อมแหละที่จะรับกับสถานการณ์นี้ค่ะ อืมคุณเป็นคนที่มี sixth sense นะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงๆแล้วอะ sense มันบอกคุณอยู่แล้วแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นอย่างไรเนาะอืม แต่ตัวคุณเองยังมีความคาดหวังกับเขาคนนี้ค่ะ คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะจริงจัง สักวันหนึ่งเขาจะชัดเจนเนาะ ในตรงนี้ในเดือนนี้ค่ะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันแบบโดยไม่ทันตั้งตัว หรือว่าเป็นเรื่องที่คิดว่าอาจจะไม่เป็นเรื่องอะแต่มันจะกลายเป็นเรื่อง แล้วก็มีการทะเลาะกันแบบบานปลายไปได้นะคะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเนาะ อืม มีโอกาสนะคะที่ชาวธาตุลมนะ จะได้แบบเหมือนมีคนผ่านเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาปลื้ม มีคนเข้ามาจีบค่ะ เป็นไปได้สูงมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่ในตรงนี้บอกได้เลยว่าชาวธาตุลมไม่ได้เปิดใจหรอกค่ะ เพราะคุณมั่นคงกับเขาคนนี้ คุณชัดเจนกับเขาคนนี้ แม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดรู้สึก เหมือนอาจจะรักไปช้ำไปอะ แต่ก็ยังรู้สึกมีความสุขที่ยังมีเขาอยู่ใกล้ๆอะนะอืมเขาเป็นคนที่เอ่อเป็นคู่คิดของคุณได้ เขาเป็นคนที่ดูแล take care คุณได้ แต่แค่เอ่อ take care ในเรื่องของเวลาหรือว่าให้เวลากับคุณไม่ได้เท่านั้นเอง คนคนนี้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องการ support จากเขา เขาถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยก็เป็นการพัวพันเอ่อระหว่างคนสามคนนะ เป็นความสัมพันธ์แบบ third party อืม จริงๆแล้วชาวธาตุลมมองการไกลนะ มองไปถึงการ เอ่อ ที่จะคบกันแบบยาวๆ ที่จะอยู่กับเขาแบบไม่มีปัญหาหรือว่า เอ่อ รอสักวันหนึ่งที่จะสามารถเปิดเผยสถานะได้ หรือสักวันหนึ่งที่เขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองแล้วมาชัดเจนกับชาวธาตุลมได้อะค่ะ อืม เป็นความมุ่งหวังนะในตรงนี้ อืม คุณจริงจัง คุณชัดเจน คุณไม่ได้แบบคบแบบเล่นๆ ไม่ได้คุยแก้เหงาแก้เซ็ง คุณเหมือนมีความคาดหวังกับเขาอะเนาะ อย่างที่ Mika บอกไปแล้วแหละ ค่อนข้างที่จะตัดใจยาก เปลี่ยนใจยาก ปัญหาก็มีเข้ามาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าคุณแบบ เหมือนพอมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยผ่าน เหมือนพอผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ อืม จริงๆแล้วเวลาอยู่คนเดียวคิดเยอะคิดมากนะ อืม พอมีเขาเข้ามาหรือพอได้เจอกันก็รู้สึก มีความสุข happy ending ณ เวลาที่เขาอยู่ แต่เวลาที่เขา เอ่อ อยู่ เขาเรียกอะไร เวลาที่ไม่มีเขาอะ คุณก็จะรู้สึกมาทบทวนตัวเองแล้วคุณก็รู้สึกแบบนอย น้อยใจ หรืออาจจะนอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำนะ บางครั้งบางทีเหมือนมันคิดไปต่างๆนานาค่ะในเรื่องความสัมพันธ์ แต่ยังไงก็บอกไว้เลยนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นเรื่องราวที่จะทำให้ทะเลาะกันแบบบานปลายใหญ่โตในตรงนี้ ให้ระมัดระวังนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่เอ่ย พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles ค่ะ King of Swords เจ็ดไม้ สิบเหรียญ เขาเป็นคนที่เด็ดขาดนะ คนคนนี้ตัดสินใจอะไรเด็ดขาดชัดเจน อืม ถ้าถามว่าเขามีใจให้กับคุณไหม เขามีใจให้กับคุณนะ ห้าถ้วย Eight of Swords เขาไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะทำให้มันราบรื่นกว่านี้ได้อะ เออ เขาก็รู้สึกผิดกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบหักห้ามใจตัวเองเหมือนกัน เขาก็เลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องเนาะ อืม เขาพยายามที่จะ support คุณให้ดีที่สุดในเท่าที่เขาจะทำได้นะ ถามว่าในฝั่งเขาเองอะ เขาก็รู้สึกเหมือนมันเป็นอุปสรรคปัญหาของเขาอะ เหมือนเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเคลียร์ตัวเองอะค่ะในตรงนี้นะ อืม เขาก็ไม่ได้ราบรื่นหรอก เขาก็ไม่ได้แบบ happy ending ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ ก็ติดที่ว่าคนของเขา อืม มีเรื่องในตอนเนี้ยเขาอาจจะมีเรื่องที่ เอ่อ มีปัญหามีประเด็นกันกับฝั่งเขานี่ก็เป็นไปได้อะค่ะ ด้วยพลังงานเนาะ สี่ถ้วย อ่า สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ในหลายๆคนที่อาจจะมีปัญหามีประเด็นกับคนรักอยู่ยังไงก็ ณ ตอนนี้เวลานี้อาจจะมีเรื่องงอนๆกันอยู่นะ เพราะว่าสี่ถ้วยขึ้นมา สามเหรียญและหกดาบ อ่าโอเคค่ะ ด้วยพลังงานของเขาแล้วเนาะอย่างที่ Mika บอกนะว่าอย่าให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันเนาะในตรงนี้อาจจะรุนแรงอาจจะบานปลายอาจจะทำให้คุณกับเขาเอ่อยุติความสัมพันธ์บอกเลิกหลุดปากบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กัน move on กันนะคะอ๋อมันมีการงอนกันในระดับสิบนะในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเนาะว่ามีพลังงานขึ้นมา ในหลายๆครั้งค่ะที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันบางทีบางครั้งเขาเลือกที่จะหนีปัญหาเขาเลือกที่จะตัดจบเขาเลือกที่จะเหมือนกับ อยู่นิ่งๆโดยที่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะเหมือนกับว่าพอเวลาผ่านไปพอรู้ว่าชาวธาตุลมหายโกรธหายงอนเขาก็จะกลับมา อืมเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเขารู้อยู่เนาะว่าจริงๆแล้วเขาไม่สามารถจะเคลียร์ตัวเองได้เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันได้ดีกว่านี้ แต่ก็เลือกที่จะ ใช้เวลาในการแก้ปัญหานะ อืม พลังงานในตรงนี้เขายังจริงจังกับคุณอยู่เขายังแบบมีใจให้กับคุณอยู่อะค่ะที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์แหละเพราะว่าเขาต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องปรับตัวเขาต้องเป็นฝ่ายที่จะต้อง arrange จัดการทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ไม่มีปัญหาไม่ให้มีประเด็น ในตรงนี้ในหลายๆทีรู้สึกท้อรู้สึกถอดใจนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ทนเสียงหัวใจเรียกร้องไม่ไหวอะค่ะก็ยังคงไปต่อความสัมพันธ์นี้นะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่า เขารักคุณไหมเอ่ยเขาจริงจังกับคุณไหม สิบดาบค่ะ The Star เขาหลงเสน่ห์คุณนะในตรงเนี้ย แม้แต่ว่าเขาก็รู้เลยนะว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น อืม Nine of Cups แปดดาบ กลายเป็นผูกพันกลายเป็นรักฝังลึกยิ่งนานวันยิ่งผูกพันค่ะสามถ้วยและ เจ็ดถ้วยคุณถูกสเปคตรงไทยตรงใจเขา อืมตอนแรกๆอาจจะคิดอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะพอได้คุยพอได้คบพอได้ดีลกันไปมันเหมือนกับว่า หลงรักกัน ในตรงนี้ค่ะเขารักเขาจริงจังเขามีใจให้กับคุณนะคะชาวธาตุลม จะได้เป็นตัวจริงไหมเอ่ย สองถ้วย The World เจ็ดดาบ อืม The Fool มันต้องใช้เวลามากๆค่ะพลังงานขึ้นมาเนาะเพราะยังไงแล้วมันเหมือนกับได้คบกันแบบยาวๆอ่ะมีความคาดหวังเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับมันก็ยังไม่เป็นไปอย่างที่หวังอะเนาะในตรงเนี้ยค่ะที่จะหาแบบความชัดเจนหรือว่าจะเป็นตัวจริงได้อะมันเหมือนกับ มันยังไม่มีปลายทางอะแต่ว่าถ้าในพลังงานตรงเนี้ยได้คบกันแบบยาวๆเนาะสองไม้มันมีความคิดนี้ตลอดเวลาค่ะสำหรับชาวธาตุลมเนาะคาดหวังที่จะเป็นตัวจริงคาดหวังที่จะจริงจังนะจนสุดท้ายแล้วอะพอมัน ไม่ได้อย่างหวังจริงๆอะตัวคุณเองก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นะ โดยที่ว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะแค่ขอมีเขาอยู่ข้างๆกายอะก็เลือกที่จะไปต่อค่ะ จะได้เป็นตัวจริงไหมก็คือยังไม่ได้เป็นตอนนี้หรอกค่ะ ณ เวลานี้ตอนนี้ยังไม่มีพลังงานขึ้นมาเนาะ เพียงแต่ว่ามันมีพลังงานที่คุณกับเขาจะได้คบได้ดีลกันแบบยาวๆค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับ ตัดใจไม่ได้ สุดท้ายเราก็เลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์แม้แต่ว่าลึกๆในใจคุณบางทีบางครั้งอยากตัดจบกับปัญหาเนาะ แต่มันก็ทำไม่ได้ค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าคู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่โกรธกันอยู่จะได้คืนดี return กันไหมเอ่ย The Devil สองเหรียญอ่ะบอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้ว ตัดกันไม่ขาดเนาะเดี๋ยวก็ได้ return เดี๋ยวก็ได้ปรับความเข้าใจกันค่ะสองเหรียญเข้ามาแล้วนะ The The Devil ความรักลุ่มหลงสองดาบสุดท้ายแล้วตัดใจไม่ได้ ถึงจะรู้ว่ามัน ปัญหาประเด็นมันไม่ได้ ทำให้สบายใจหรือว่าการกลับมาคบกันก็จะเจอปัญหาอะไรบ้างนี่ก็รู้อยู่แต่ว่ามัน ตัดใจจากเขาไม่ได้ค่ะพลังงานสองดาบเนาะ แล้วก็ The High Priestess ขึ้นมาสนับสนุนค่ะยังคงวนเวียนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบอึมครึมไม่ชัดเจนรักซ้อนซ่อนรักอยู่เนาะในตรงนี้ค่ะ Page of Pentacles ด้วยใจรักด้วยใจผูกพันเนาะ King of Wands ก็เพราะความมั่นคงที่คุณมีกับเขาอะค่ะใจที่คุณมีให้เขาแบบจริงจังอะเนาะเลยทำให้เอ่อเวลาที่เขากลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือขอโอกาสคุณก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เขานะ อืมเหมือนกับว่าพอหายโกรธหายงอนนะคะก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย Page of Wands ค่ะ ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันเนาะในด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะสี่ดาบ ในหลายๆครั้งชาวธาตุลมต้องทบทวนเนาะมีการเวลาอยู่คนเดียวค่ะ คิดทบทวนนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์บางครั้งบางทีมันยุ่งยากใจบางครั้งบางทีมันมีความน้อยความน้อยใจด้วยชาวธาตุลมเองเป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วค่ะบางครั้งบางทีอยู่คนเดียวเก็บมาคิดเก็บมาเครียดเก็บมากังวลใจเนาะ อืม Nine of Swords แล้วก็ The Hanged Man นะคะเหมือนเป็นคนที่คิดเยอะอะคิดมากและยิ่งในความสัมพันธ์เนี่ยเวลาเขาไม่อยู่เวลาเขาไม่มาชาวธาตุลมน้อยน้อยใจไม่สบายใจ อืม Page of Pentacles แต่ก็ยังรักเขาอะตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะสิบเหรียญ Judgment อืม สามถ้วย The Empress และ The Hermit อ่ะ โอเคค่ะ ด้วยพลังงานในตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยว่า เอ่อ ชาวธาตุลมนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณเองยิ่งนานวันยิ่งถลำลึกยิ่งรักเขามากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม จนทำให้ความคาดหวังมันสูงอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ บางทีบางครั้งอะค่ะ เอ่อ ตอนคบกันแรกๆก็อาจจะแบบอยู่ใน safe zone ของตัวเองได้เนาะ พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ มันเริ่มแบบต้องการเขามากขึ้น ต้องการการดูแล take care จากเขา แล้วมันจะทำให้ชาวธาตุลมเองอะค่ะ ไม่สบายใจ น้อยน้อยใจเนาะ อย่างนี้บางทีบางครั้งเครียด แล้วมันเหมือนกับนอนไม่หลับ อืม ก็ระมัดระวังเรื่องความคิดเนาะ เพราะว่า อ๋อ เป็นด้วย ด้วยพลังงานแล้วชาวธาตุลมเป็นคนคิดมากอยู่แล้วอะค่ะ บางทีบางครั้งมันคิดเยอะคิดมากไปมันก็ทำให้บั่นทอนตัวเองเนาะ อืม พลังงานในตรงนี้ค่ะ ยังไงแล้วถึงมันจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากอะ คุณก็เลือกที่จะไปต่อ คุณตัดสินใจที่จะคบเขาต่อ คุณตัดสินใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ด้วยความรักที่มีต่อเขาเนาะ สามถ้วยยังคงพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบเราสามคน Third Party ค่ะ The Empress จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ perfect นะ เพียงแต่ว่าในเรื่องความรักแล้วว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่ เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งอะที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันวนเวียนอยู่แบบนี้ไม่ชัดเจนแบบนี้ อึมครึมแบบนี้ มันเป็นแบบผลบุญผลกรรมที่คุณทำพ่วงกันมาตั้งแต่ชาติในอดีตนะคะ มันก็เลยทำให้ยังคาราคาซังกันอยู่เนาะ ค่ะ The Hermit เนอะยังไงแล้วความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาได้คบกันแบบยาวๆค่ะ แต่อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติก หรือว่าอาจจะไม่ได้มีเวลา take care ดูแลกันแบบเต็มร้อยเนาะ แต่ก็ยังคงไปต่อกับความสัมพันธ์น่ะ มันเหมือนกับว่าไปได้แบบเรื่อยๆ ตราบใดที่ชาวธาตุลมยังอยู่ใน safe zone ของตัวเอง ยังทำตัวไม่มีปัญหาไม่มีประเด็น คุณก็ยังสามารถไปต่อกับเขาได้แบบยาวๆค่ะ เพราะยังไงแล้วมันผูกพันกันด้วยใจเนาะ ในตรงนี้ตัดกันยาก โอเคค่ะ ขอดูพลังงานของไพ่เนาะ ต้องการจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมคะ จัดจิต อืม สามดาบ จริงๆแล้วตัวคุณคาดหวังถึงความชัดเจนจริงจังกับเขานะ แต่มันสุดท้ายแล้วมันเป็นที่ เอ่อ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้ ส่วนตัวชาวธาตุลมเองก็ไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ ยังคงพัวพันอยู่ในสถานการณ์แบบเราสามคนยังคงพัวพันอยู่ในรักซ้อนซ่อนรักอยู่ค่ะ อืม เก้าถ้วย The Lover เป็นความรักที่คุณจริงจังกับเขา The Devil และ Eight of Wands ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าถอนตัวถอนใจยากนะสำหรับชาวธาตุลมด้วยพลังงานของไพ่แล้ว คุณยังคงพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ เอ่อ รักสามเศร้า ความสัมพันธ์แบบคนในความลับ ความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักที่ยังตัดไม่ได้ ในตรงนี้ค่ะ เพราะความรักความผูกพัน เพราะความหลงไหลเนาะ The Devil เป็นไพ่แห่งความหลงไหลกัน บางทีบางครั้งอะค่ะ ก็ต้องยอมรับนะว่าในความผูกพันนั้น ในความรักนั้น มันก็มีเรื่องของเซ็กส์ เรื่องของ เอ่อ ความแบบ อยากที่จะอยู่ใกล้ เขาเรียกอะไร มันเป็นความเสน่หาที่มีต่อกันนะคะ ในตรงนี้มันมีพลังงานขึ้นมานะ แล้ว Eight of Wands ขึ้นมาค่ะ คุณจะหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้เนาะ ถ้าคุณเปิดใจรับคนใหม่ๆ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้คบได้เจอกับคนใหม่ๆค่ะ คุณถึงจะสามารถพาตัวเองก้าวผ่านจากปัญหานี้ได้ พาตัวเองก้าวผ่านจากความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ